วันนี้แม่โอ๋พาทำมันบดทอดนะคะ รสชาติก็นะ ใครเคยทานมันบดก็ต้องชอบรสชาติแบบนี้นะคะ ก็ทำกันง่ายเลยเนาะอ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มแล้วก็ดูส่วนผสมไปเลยนะคะ ส่วนผสมแรกอันนี้เป็นมันฝรั่งนะคะอ่าห้าร้อยเจ็ดสิบกรัม เติมน้ำเปล่านะคะ น้ำเปล่าเติมให้ท่วมมันแล้วก็ต้ม ต้มไปจนกว่ามันของเราสุกพอที่เราจะบดได้นะคะอ่ะก็ใส่ในภาชนะเลยตักออกเสร็จใส่ในภาชนะแบบนี้เติมเกลือป่นไปสักครึ่งช้อนชานะ ชอบเค็มเพิ่มขึ้นได้นะคะ และทีนี้ก็ใส่เนยลงไปค่ะเนยหกสิบกรัมเป็นเนยจืดนะคะ และทีนี้ก็บดนะคะบดมันฝรั่ง ให้เข้ากับส่วนผสมให้ดีก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยนม อันนี้นมก็ใส่ไปหกสิบกรัมนะคะอ่ะและทีนี้ก็คนส่วนผสมให้เข้ากันใช้ไม้พายบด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 ให้ละเอียดได้มากที่สุดนะคะอ่ะพอได้ที่ละตักใส่ถุงบีบเลยค่ะนะอ่าใส่ถุงบีบง่ายนะเพื่อเราที่จะทำรูปทรงได้ง่ายนะคะใครจะทำรูปทรงไหนจัดไปนะคะอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาบีบกันนะคะอ่าขั้นตอนนี้เราลองอ่าพลาสติกก่อนนะเพื่อที่จะง่ายต่อการเอาออกนะคะแล้วทีนี้ก็บีบนะคะแม่โอก็จะบีบเป็นเส้นแบบนี้แหละเส้นใหญ่นิดนึงเพราะว่าอันนี้จะทำเป็นแท่งกลมๆลีๆนะคะอ่ะบีบไปพอบีบเสร็จเรียบร้อยนำไปแช่เย็นให้เขาเซตตัวให้แข็งตัวนิดหนึ่งนะคะอ่ะในระหว่างที่แข็งแช่แข็งนะอ่ะมาเรามาทำขั้นตอนต่อมาตีไข่ไก่นะคะไข่ไก่ใช้อยู่สองฟองตีไข่เหมือนไข่เจียวนะคะตีให้เข้ากันนะเพื่อเราจะนำไปชุบมันฝรั่งของเราพอมันฝรั่งแข็งเซตตัวได้ที่ละเรานำมาตัดแบ่งชิ้นนะคะ ชุบแป้งทอดกรอบก่อนนะคะอ่าแล้วก็ชุบไข่นะคะขั้นตอนการชุบไข่ก็จะเลอะเทอะยุ่งยากนิดนึงเนาะอ่าแบบนี้นะคะอ่าชุบชุบเสร็จก็ไปคลุกเกล็ดขนมปังนะคะอ่าก็แค่นี้ก็ พอ เสร็จเรียบร้อยจากขั้นตอนคลุกเกล็ดขนมปังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะนำไปทอดนะคะอ่ะโอเคการทอดนะก็ตั้งไฟด้วยไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะใส่น้ำมันรอให้น้ำมันร้อนก่อนนะคะแล้วค่อยทอดเนาะอ่ะไอตัวมันฝรั่งเราก็ทำให้เสร็จก่อนนะคลุกไข่คลุกเกล็ดขนมปังให้เสร็จก่อนวางบนถาดรอไว้เลยนะคะทอดแล้วก็นำมาทอดทอดแบบนี้แหละทอดไปจนกว่าเขาเหลืองนะสีเหลืองทองสวยแบบนี้นะคะแล้วเราก็ตักขึ้นได้เลยนะคะเห็นไหมตักขึ้นได้เลยนะคะอ่ะโอเคพอตักขึ้นเสร็จเรียบร้อยพักให้สะเด็ดน้ำมันเนาะนี่ก็จัดจานเสิร์ฟนะคะอ่ะโอเคงั้นแมวจบคลิปเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ